พาทุกท่านมาชม วัดรามรณรงค์ สำหรับชื่อ วัดที่ชื่อรามรณรงค์ สอดคล้องกับชื่อของ เจ้าเมืองที่ที่เมืองกำแพงเพชรที่ชื่อ พระยารามรณรงค์สงคราม แต่อย่างไรก็ตามที่นี่ไม่ได้เชื่อมโยงในลักษณะของพระยารามรณรงค์สงครามเป็นผู้มาสร้างแต่อย่างใดนะครับ แต่ มีข้อมูลเพียงว่า เป็นวัดที่มีความสำคัญ จึง ใช้ชื่อที่ตรงกับชื่อของเจ้าเมืองกำแพงเพชรในสมัย ที่กำแพงเพชรรุ่งเรืองก็คือพระยารามรณรงค์สงคราม ด้านหน้าของวัด รามรณรงค์ มี บ่อน้ำโบราณ กับ ก็จะมีรั้ว ต้องบอกว่านี่คือรั้วที่แตกต่างจากที่อื่นครับ เป็นรั้วที่ทำ สวยงามมั่นคงแข็งแรงเว้นระยะห่างชัดเจน ถ้าได้ไปชมหลายๆวัดจะเห็นว่าที่นี่ ออกแบบรั้วได้สวยงามครับ รั้วของรั้วที่ล้อมรอบนะครับ บ่อน้ำของวัดรามรณรงค์ ในการวางผังของวัดรามรณรงค์จะเป็นลักษณะตะวันออกตะวันตกนะครับ ด้านหน้าเป็นวิหาร ในส่วนของด้านหน้าของวิหารก็จะมี แท่นอยู่จุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าวางอะไรนะครับ ก็จะมีแท่นมุมแบบนี้ เมื่อเดินขึ้นไปด้านบนวิหาร สิ่งแรกที่จะเห็นฝั่งซ้าย ของทุกวิหารเลยก็คือ จะมีอาสนะสงฆ์ครับ มีอาสนะสงฆ์ ก็เป็นที่ที่พระสงฆ์นั่งประกอบพิธีต่างๆ เมื่อเราเดินผ่านตรงกลาง ของวิหารวัดรามรณรงค์ก็จะเห็นฐานชุกชี ฐานสำหรับประดิษฐานพระพุทธรูป มีเสาศิลาแลง ในอดีต ในตรงนี้ก็จะเป็นเสาที่เป็นซุ้มของพระพุทธรูปด้วยนะครับเป็นเสารองรับหลังคาด้วยอีกชั้นหนึ่ง ฐานชุกชีจะเป็นฐานบัวคว่ำบัวหงาย ครับจะเห็นลักษณะหงายขึ้นแล้วก็มีด้านล่างคว่ำ ครับ เดินมองไปด้านหลังจะเห็นเจดีย์ประธาน ด้านหน้าเจดีย์ประธานมีเจดีย์ลายอยู่องค์หนึ่ง ในส่วนด้านหลังของฐานชุกชีจะเห็นโกลนศิลาแลง ที่เป็นโกลนพระพุทธรูปอยู่หลายองค์นะครับ วางตั้งไว้ด้านหลัง คำว่าโกลน ศิลาแลงก็คือการนำศิลาแลงมาขึ้นรูปเป็นรูปทรงต่างๆที่ต้องการก่อนที่จะใช้ปูนโอบเข้าไปให้เป็น รูปที่สวยงามนะครับ ด้านหลังของวัดรามรณรงค์ มีโกลนศิลาแลงของพระพุทธรูปอยู่หลายองค์ บางโกลนก็เหลือเฉพาะฐานหน้าตัก ถ้ามีโอกาสมาที่ เมืองกำแพงเพชร มาชมมรดกโลกมุมนี้นะครับ เพื่อจะหามุมถ่ายรูปสวยๆ ด้านหลังมีบันไดลงหนึ่งด้าน จากวิหาร ให้ท่านได้ชมในภาพรวมของโกลนศิลาแลงที่เป็นพระพุทธรูปอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเราเดินผ่าน เจดีย์ราย ก็จะเผยให้เราเห็น เจดีย์ประธาน ที่ตั้งอยู่บนฐานประทักษิณ ฐานประทักษิณก็คือฐานที่เดินขึ้นไปเดินประกอบพิธีต่างๆ ด้านบนเจดีย์ จะมีเขียงที่เป็นแปดเหลี่ยม ส่วนบนเราจะพอมองเห็นบัวคว่ำบัวหงายรองรับองค์ระฆังด้านบนได้ แล้วก็จะมี เจดีย์ ที่เป็นเจดีย์ ประจำมุม กับเจดีย์รายประจำมุม ให้ได้เห็น ด้านหลังห่างออกมา ก็จะมีลักษณะ ถ้าสันนิษฐานเทียบเคียงกับวัดข้างๆวัดตะแบก จุดนี้อาจจะเป็น ฐานเจดีย์รายหรือ เป็นมณฑป ก็มีความเป็นไปได้ นี่คือวัดรามรณรงค์ ที่ชื่อสอดคล้องกับพระยารามรณรงค์สงคราม เจ้าเมืองกำแพงเพชรในอดีต พาสมาชิกเดินหามุมสวยๆที่มีต้นไม้โค้งรับกับ เจดีย์ประธานมุมนี้นะครับ สำหรับท่านที่ประสงค์จะมาชมมาท่องเที่ยวและถ่ายภาพ ความพิเศษของวัดรามรณรงค์ มีชื่อต่างจากชื่อ วัดอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงกัน วัดอื่นๆจะเป็นชื่อบ้านๆนะครับเช่นวัดหมาผีที่ถัดออกไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร วัดตะแบกที่ห่างออกไปห้าสิบเมตร แต่ที่นี่ชื่อวัดว่า วัดรามรณรงค์ชื่อเพราะ ซึ่งเป็นชื่อของเจ้าเมืองสมัยก่อน พญา ราม รณรงค์สงคราม มุมในการถ่ายภาพของวัดนี้ เป็นวัดที่มีผังไม่ใหญ่โตแต่เป็นผังที่ลงตัวสวยงาม เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่ได้ขนาด การออกแบบฐานของวิหาร มีบัวคว่ำบัวหงายที่สวยงาม และถ้าเดินอ้อมมาฝั่งนี้ ก็จะยิ่งเห็น กรอบภาพที่โค้งรับ ครับ เป็นกรอบภาพที่เป็นต้นไม้โค้งรับกับพื้นที่วิหาร แล้วก็เจดีย์ประธานของวัด มุมนี้ สำหรับท่านที่ชอบการถ่ายภาพท่องเที่ยวเดินทาง ก็ขอเชิญนะครับ ตั้งหมุดไว้ที่วัด รามรณรงค์สงคราม โทษครับ วัดรามรณรงค์ ที่ชื่อ สอดคล้องกับเจ้าเมืองกำแพงเพชรพญารามรณรงค์สงคราม เพื่อมาชมวัดที่มีความสวยงาม มีโกลนศิลาแลงพระพุทธรูป หลายโกลนตั้งอยู่ด้านหลัง ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอให้พบแต่ความสุขความโชคดี กดติดตามช่องไว้เพื่อไม่พลาดในการชม โบราณสถานในพื้นที่กำแพงเพชรและอาณาจักรใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นสุโขทัยนะครับ หรือเลยไปถึงล้านนา จะนำมาให้ท่านได้ชมต่อไป